ชายผู้แข็งแกร่งซึ่งมีรูปร่างที่ผอมบาง โดยได้รับพลัง super soldier ทำให้เขามีพละกำลังและรูปร่างสัดส่วนที่แข็งแรง และมีพละกำลังที่เหนือกว่ามนุษย์ สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่อง Charat ออกกำลังกาย วันนี้เราภูมิใจนำเสนอ การออกกำลังกายแบบกัปตันอเมริกา โดยการออกกำลังกายแบบกัปตันอเมริกาเขาจะเป็นการออกกำลังกายแบบ circuit training และ strength ผสมผสานกันนะครับท่าที่หนึ่งในการทำก็คือเป็นการทำ circuit training ก็คือการตบใต้ขา 12 ครั้งจำนวน 4 เซตนะครับทำท่านี้เราจะได้ความคล่องแคล่วว่องไวหรือเป็นการวอร์มกล้ามเนื้อของเรานั่นเองนะครับ คุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่ากัปตันอเมริกาไม่ได้เป็นสายที่แข็งแกร่งอย่างเดียวนะครับเขายังมีความคล่องแคล่วและว่องไวของเขาสูงด้วยท่าที่ 2 คือการดีดขาข้างหลังนะครับจำนวน 45 วิเป็นจำนวนทั้งหมด 4 เซตเหมือนเดิม ถึงรูปร่างของเขาจะอยู่ลักษณะที่ค่อนข้างที่จะออกไปในทางที่ใหญ่และก็มีพละกำลัง strength แต่ว่าความคล่องแคล่วว่องไวของเขาเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะครับต้นๆเหมือนกันนะครับโดยความคล่องแคล่วว่องไวของเขาเนี่ยถือว่าเป็นพลังที่ช่วยให้เขาสามารถขยับเขยื้อนร่างกายได้เต็มที่ โดยการฝึกแต่ละท่าที่ผมแนะนำไปนะครับ ท่าที่ 3 ก็คือการวิดพื้นยื่นมือไป 12 ครั้ง ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่าง Circuit Training เรียกว่า Agility ก็คือการเพิ่มความคล่องแคล่วว่องไวให้กับตัวเรานั่นเองนะ โดยการสอนในวันนี้เนี่ยเราจะใช้เป็น Body Weight ล้วนๆเลยนะ โดยผมจะพูดถึงกัปตันอเมริกานะก็คือเขาจะมีพละกำลังที่เหนือกว่ามนุษย์ โดยพละกำลังของเขาเนี่ยก็อาจจะเทียบเท่าไม่ได้กับสไปเดอร์แมนนะซึ่งสไปเดอร์แมนเนี่ยเขาก็มีพละกำลังที่พอสมควร แต่กัปตันอเมริกาเนี่ยก็จะเหนือกว่านะครับมนุษย์ทั่วไปนะครับขึ้นมาเป็น 10 เท่าโอเค ต่อไปก็เป็น 6 สูงนะครับเป็นการเล่นนะครับ การเล่นแบบสาย calisthenics ผสมไปด้วยนะครับกัปตันอเมริกาก็จะใช้สาย calisthenics ก็คือความคล่องแคล่วว่องไว แล้วก็มี strength คือความอดทนครับต่อไปก็จะเป็น press 6 สูงนะครับค้างไว้ได้ 15 วิ จากนั้นให้เราเหวี่ยงขาขึ้นอย่างนี้ ค่อยๆ พยุงตัวนะครับ นับไปเลยนะครับจำนวน 15 วิเนี่ย 4 เซตเหมือนเดิมนะ ต่อไปก็จะเป็น 6 สูงต่ำนะก็คือการใช้ขาแล้วก็พับในลักษณะของสามเหลี่ยมแบบนี้ ถือว่าเป็นการฝึกที่ค่อนข้างจะท้าทายพอควร ต่อไปก็จะเป็นการทำ6สูงขาเดียวนะครับทำไมเราถึงทำท่าพวกนี้นะท่าพวกนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้พละกำลังได้ความคล่องแคล่วว่องไวผสมผสานกับเราไปด้วย โดยคุณดูตัวของกัปตันอเมริกาสิครับว่ามันตัวใหญ่และบึกหนาขนาดไหน โดยคริสอีแวนหรือกัปตันอเมริกาเนี่ยเขาต้องใช้เวลาเพียงแค่ 3 เดือนในการเพิ่มกล้ามเนื้อของเขาให้ได้ในลักษณะแบบนี้ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่ากล้ามเนื้อของเขาเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ แต่ถือว่าเป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อที่มีความท้าทายในระยะเวลา 3 เดือน ซึ่งถือว่าทำได้ยากมากๆ โดยการออกกำลังกายของกัปตันอเมริกาเนี่ยเขาจะใช้พลังงานในการเผาผลาญในแต่ละวันเนี่ย 4,000 แคลอรี่นะครับถือว่าเป็นการใช้พลังงานที่เยอะมากๆนะครับโดยการออกกำลังกายของเขาเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะเป็นการใช้นะครับข้อต่อหลายๆ ข้อต่อนะครับรวม ไปในท่าเดียวกัน โดยท่าแต่ละท่าเนี่ยเขาก็จะทำท่าที่มันพิสดารนะครับ เช่นการใช้ บาร์เบล การ deadlift การ bench press การ front squat อะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าอุปกรณ์ในการใช้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเป็นการใช้ bodyweight ล้วนๆนะ ต่อไปก็จะเป็นการวิดพื้นสลับแทงเข่านะ เหมือนเดิมเลย แต่ละท่าที่เราทำเนี่ยให้เราทำ12 ครั้ง ทั้งหมด 4 เซต นับไปทำช้าๆนะ ไม่ต้องใช้เวลาจำกัดเวลาเท่าไหร่นะครับ หายใจเข้าหายใจออกให้ถูกต้อง เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการหายใจคือเวลาที่เราออกแรงเยอะๆ หรือออกแรงผลักตัวเนี่ยให้เราหายใจออก แต่เวลาที่เราผ่อนแรงเนี่ยให้เราหายใจเข้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ cardio โดยท่าต่างๆนะครับ ก็จะเป็นท่าการถีบขาออกด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้นะเรียกเป็นภาษาไทยนะครับ คือเอาให้ง่าย ๆเลยนะครับ ตามที่เพื่อนๆได้เข้าใจกันเลยนะ ไม่ต้องมาพูดเป็นท่าภาษาอังกฤษไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ เอาเป็นท่าภาษาไทยไปเลยนะง่าย ๆ นะ ต่อไปก็เป็นการถีบแบบนี้ก็คือ 45 วินะครับ ต่อ 1 เซตแค่นั้นนะครับ พอ 45 วิต่อ 1 เซตเสร็จ จากนั้นให้เราเข้าไปทำการเล่นท่าใหม่เลยจำนวน 15 วิเหมือนกัน โดยการเล่นเนี่ยเราจะพักแค่ประมาณ 4-5 วิก็พอ แล้วก็เรามาเริ่มท่าใหม่ได้เลย ท่านี้นะก็การเล่นแกนกลางลำตัวเหมือนกัน ต่อไปก็การหมุนตัวเหมือนการหมุนขานี่ก็ทำให้เราได้แกนกลางลำตัว ได้ใช้พลังงานของกล้ามเนื้อเยอะมากๆจริงๆนะ ต่อไปก็จะเป็นการทำ circuit training นะครับ ก็คือการทำแบบ cardio หลาย ๆ ท่ามารวมๆกัน คล้ายๆกับ bodyweight แต่เราเพิ่ม full option เข้าไปนะครับ เป็นการแทงเข่าชื่อว่า Morton Campbell แล้วก็ทำการวิดพื้นไป แค่นี้นะ ก็เป็น 45 วิเหมือนเดิมทำแค่หนึ่งครั้ง จากนั้นให้เราเปลี่ยนไปเป็นท่าอื่นเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นการเล่นกล้ามเนื้อหลังก็คือการดึงข้อนะ ผมจะใช้การเล่น muscle up ผสมผสานกับการดึงข้อธรรมดา แล้วแต่เราจะเล่นจำนวนชุดเท่าไหร่ แต่ขอให้ครบนะจำนวนประมาณ 12 ครั้ง หรือคุณอาจจะไหวมากกว่านี้ก็ให้คุณเล่นไปประมาณถึง 20 ครั้ง โดยคุณลองสังเกตดูเลยนะครับว่ากัปตันอเมริกาเนี่ยเขาสามารถยกกระสอบทรายที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ ได้โดยการใช้มือข้างเดียว ต่อไปจะเป็นการยกล้อยางประจำนวน 50 กิโลนะ ผมยกได้แค่ประมาณ 4 ครั้งเองนะครับ แต่ว่าถ้าทำไหวเนี่ยให้คุณพยายามยกให้ได้ประมาณสัก 12 ครั้งนะครับ ถือว่าเป็นการออกแรงที่ดีมากนะครับ 12 ครั้งเนี่ยมันถือว่าเป็นการที่ทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีการกระตุ้นเกิดขึ้นแล้วนะครับ 12 ครั้ง ถือว่าหนักมากๆเลยครับ 50 กิโลโอ้โห โคตรหนักอะ่ะ บอกเลย ต่อไปก็จะเป็นการดึงข้อเพื่อเพิ่มความทนทานนะครับ ผมจะดึงนะครับจำนวน 4 ครั้ง ไม่ว่าเราจะไหวเท่าไหร่เนี่ยเราก็ดึงไปเลยครับเซตที่1เซตที่1เราก็พักเราพักหายใจปุ๊บสักพัก จากนั้นเนี่ยพอเราพักปุ๊บเนี่ยให้มันกล้ามเนื้อมันเกิดความเหนื่อยล้านิดนึงจากนั้นเราก็ขึ้นไปเซตที่2นะครับเซตที่2เราก็ดึงจนกว่าเราจะหมดแรงเราไม่ต้องเผื่อไว้เซตที่3ที่4นะคือเราดึงให้หมดแรงไปเลย พอเราดึงหมดแรงปุ๊บเราก็ปล่อยตัวลงมาจากนั้นเราก็พักสักประมาณ10วิ15วิก็แล้วแต่นะนี่ในคลิปนี้ผมเพิ่มความเร็วนะ จากนั้นเราก็ดึงต่อนะดึงต่อไปดึงต่อไปเลย ต่อไปเซตสุดท้ายเนี่ยเราอาจจะดึงไม่ไหวแล้วเราก็ทำการ โหนบาร์นะครับโหนบาร์แบบนี้เลยเป็นการยืดนะครับยืดผ่อนคลายกล้ามเนื้อนั่นเองนะ โอเคนะครับแค่นี้ต่อไปก็จะเป็นการนะครับเพิ่มความคล่องแคล่วความว่องไวนะครับโดยการวิ่งสลับขาไปมาไปมาอย่างนี้แล้วก็มีการใช้แรง speed ในการวิ่งไปวิ่งมานะครับในการวิ่งเนี่ยให้เราวิ่งนะครับประมาณสัก10หรือ15เมตรหรือ20เมตรก็ได้นะครับวิ่งไปกลับไปกลับอย่างนี้นะก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการออกกำลังกายต่อไปก็จะเป็นการกินอาหารนะครับการกินอาหารของกัปตันอเมริกาเนี่ยเขาก็ไม่ได้จำเพาะเจาะจงมากนะครับวันนี้ผมจะเป็นสเต็กนะครับโดยสเต็กเนี่ยก็จะมีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตและก็มีพวกวิตามินอยู่แล้วนะครับในส่วนผสมของเขานะ โดยการกินเนี่ยเราก็จะแบ่งนะครับว่าจะได้ทั้งหมดเนี่ยกี่พลังงานนะครับโดยการกินเนี่ยผมก็อาจจะกินไม่ได้ถึงเหมือนกัปตันอเมริกานะเพราะว่าเราเลือกกินโดยเฉพาะที่มันสะดวกนะครับผมก็เลยซื้อสเต็กมากิน โดยที่จริงแล้วเนี่ยการกินของกัปตันอเมริกาเนี่ยต้องใช้นะครับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเยอะกว่านี้นะครับ ถือว่าเป็นการจบคอร์สนะครับภายใน3เดือนที่มีความท้าทายสำหรับเขาสูงมากโดยการกินของผมก็แบบนี้นะครับกินแบบง่ายๆสบายๆเอาเด็ดอร่อยนะครับโดยโปรตีนของอกไก่เนี่ยมันก็จะเพิ่มนะครับ กล้ามเนื้อของเราอยู่แล้วนะครับเมื่อเราออกกำลังกายเสร็จเนี่ยสักประมาณ 10-15 นาทีนะให้เราทำการกินโปรตีนคาร์โบไฮเดรต หรือน้ำก็ได้นะครับกินเข้าไปเลย เพื่อที่จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่อไปเนี่ยเราก็ จะมีนะครับจำพวกกราโนล่าหรือพวกนมเนี่ยมาเป็นตัวช่วยในการ กินนะเพราะว่าผมจะกินนมเมจิกนะครับนมเมจิกเนี่ยผมจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับถึงจะมีไขมันเยอะแต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองอ้วนขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็หานมที่ไม่มีไขมันเยอะนะครับเพราะว่าผมกินไปก็ไม่อ้วนนะครับสำหรับผมก็ในคลิปนี้ ผมก็ขอจบนะครับการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับการออกกำลังกายแบบกัปตันอเมริกาหรือ Winter Soldier นะครับโดยการฝึกของเขาแค่3เดือนในการเพิ่มกล้ามถือว่ายากพอควรนะครับ สำหรับคลิปผมก็มีแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Charatออกกำลังกายด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า